สวัสดีครับวันนี้ Mongkol on tour พาเพื่อนๆมาที่วัดถ้ำคีรีธรรมนะครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม วัดแห่งนี้ก็มีพญานาคองค์ดำนะครับ เป็นที่โด่งดังของที่วัดนี้นะครับผม คือพ่อปู่นิลกาฬนาคราชนะครับ ตอนนี้ก็ทางวัดก็มีความเจริญก้าวหน้าเปลี่ยนไปมากเลยนะครับผม ตอนที่ผมมาปีก่อนนี้ตรงด้านหน้านี้ยังไม่เยอะขนาดนี้นะครับ ตอนนี้เยอะแยะเลยครับ มีทั้งพญานาคสี่ตระกูล แล้วก็มีความกว้างขวางของลานบูชานะครับผม ขวามือก็ยังมีองค์แม่ย่ากัญญาวดีด้วยนะครับผม สีขาว อยู่ด้านขวามือนะครับ เดี๋ยวเราชมพ่อปู่นิลกาฬนาคราชกันไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปทางด้านแม่ย่ากันนะครับผมทางด้านหน้าตรงนี้ก็เต็มไปด้วยเครื่องบายสีครับที่บูชาองค์ปู่นิลกาฬนาคราชนะครับผม แล้วก็จะมีพญานาคสีตระกูลเรียงรายอยู่ ทางด้านนี้ก็จะเป็นเต็นท์ที่เอาไว้บริการผ่านบายสีบูชาครับ ก็ชุดละห้าสิบเก้าบาทนะ เสร็จแล้วก็จะมานะไหว้ตรงด้านหน้านี้นะครับ มีป้ายสำหรับคาถาไว้บอกกล่าวนะครับ บรรยากาศด้านหน้าก็จะคาค่ำไปด้วยผู้คนนะครับผม วันนี้เป็นวันอาทิตย์ คนก็จะเยอะนิดหน่อย ด้านนี้ก็จะเป็นด้านที่ขององค์แม่ย่ากัญญาวดีนะครับผม องค์สีขาวนี้นะครับ ก็จะอยู่กับคู่กับองค์ปู่เลยนะ แต่เป็นสีขาวส่วนพญานาคสี่ตระกูลเขาก็จะมีป้ายบอกไว้ตรงหน้าเนี่ยครับว่าตระกูลไหนเป็นตระกูลไหนนะครับ ใครมาเที่ยวก็มาเดินอ่านเอาได้นะครับผม คนเยอะมากครับวันนี้วันอาทิตย์นะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมองค์แม่ย่ากันใกล้ๆนะครับผม ชมกันไปเรื่อยๆครับ พาชมบรรยากาศของวัดนะครับ วันอาทิตย์ ที่วัดถ้ำคีรีธรรม จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมด้านหน้าก็เป็นองค์แม่ย่ากัญญาวดีนะ สวยงามครับ สร้างลงมาจาก สร้างเป็นแบบว่าท่านได้เลื้อยลงมาจากภูเขานะครับผม ก็จะอยู่คู่กับองค์ปู่นิลกาฬนาคราชครับ อยู่ซ้ายมือสีดำนะครับผม ไปครับ ไปชมบรรยากาศรอบๆด้านหน้าขององค์พญานาคสององค์นี้นะครับผม สำหรับองค์แม่ย่ากัญญาวดีนี่ ปีก่อนที่ผมมาเที่ยวมา ไหว้ปู่นิลกาฬนั้นยังไม่มีนะครับผม ปีนี้ก็มีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สร้างไว้แบบสวยงามมากนะครับ แล้วก็ ด้านขวามือก็จะเป็น พระพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์นะ เนี่ยครับ ให้ได้มาทำบุญตักบาตรแลกเหรียญแล้วก็มาหยอดบาตรนะครับผม ตรงกลางระหว่าง พระพุทธรูปมันก็จะเป็นทาง เข้าถ้ำ บรรยากาศรวมๆก็ประมาณนี้เลยครับผม ดูเหมือนว่าถ้ำเขาจะปิดนะเห็นมีเชือกมี เก้าอี้กั้นไว้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกัน เป็นอันว่าวันนี้มาไม่ได้ขึ้นไปในถ้ำนะครับผม เขามีป้ายติดไว้บอกว่า ปิดถ้ำเข้าพรรษาสามเดือนนะครับ วันนี้ก็เลยไม่ได้ขึ้นไปนะครับผม แต่คลิปเก่าปีก่อนนั้นได้ขึ้นไปแล้วนะครับผม ถ้าใครอยากเห็นย้อนไปดูได้นะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาดูองค์ปู่นิลกาฬนาคราชกันนะครับผม ดูความเข้มขลังของ พญานาคองค์นี้นะครับ รู้สึกว่าพญานาคนิลกาฬนาคราชนี่จะเป็น ตระกูลกันคาโคตมะนะครับผม ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มีทั้งหมด สี่ตระกูลด้วยกัน แต่องค์นี้คนก็ เป็นที่ศรัทธาของประชาชนนะครับผม ตามลำตัวของท่านก็จะมี ผู้คนเอาน้ำมาราดนะครับ ตรง ด้านท้ายๆตรงที่ท่านแบบว่าเลื้อยออกมาจากภูเขานะครับผม เราจะพาไปดูครับ ตรงด้านนี้นะครับ ด้านท้ายๆเนี่ยที่เขาเอาน้ำไปราดกันนะครับผม ด้านนี้นะครับมีแต่รอยเปียกของน้ำนะครับผม ที่ผู้คนนิยมเอามา ราดให้องค์พญานาค พ่อปู่นิลกาฬนาคราชนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นที่จุดประทัดแก้บนนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นพระประจำวันเกิดที่สร้างไว้อย่างสวยงามนะ เป็นพระนาคปกนะครับผม สีสันประจำวันเกิดเลย สวยงามมากครับ แต่มีทั้งหมด เก้า องค์นะครับผม มีทุกสีทุกวันเกิดนะครับ แต่องค์สุดท้ายสีดำนั้นเป็น ประจำวันเกิดของวันพุธกลางคืน ทางด้านหน้าพระอุโบสถที่กำลังก่อสร้างใหม่นี้ ก็มีท้าวเวสสุวรรณด้วยกันสี่องค์นะครับสี่ตน ตอนที่ผมมาครั้งก่อนนั้นจะมีอยู่ด้าน ด้านนี้ครับแต่มีสององค์ครับ มาปีนี้ก็พัฒนามากขึ้นนะครับผม มีสี่องค์และข้างในก็จะเป็นการก่อสร้างโบสถ์อุโบสถหลังใหม่นะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศของ ด้านหน้าขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่วัดถ้ำคีรีธรรมนะครับผม อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ลานจอดรถก็เต็มนะครับผม ผู้คนก็มาเยอะนะ เมื่อก่อนตรงนี้ยังเป็นลานดินลูกรังแดงๆอยู่เลยนะครับผม ปีนี้เป็นแบบนี้แล้วครับ ผู้คนมากมายเลย มาด้วยความศรัทธานะครับผม อันนี้ก็เป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ เป็นรูปปั้นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอยู่หน้าวัด ทางด้านนี้ก็เป็นป้ายวัด ถ้ำคีรีธรรม ตำบลหนองหญ้าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ และนี่ก็คือเป็นบรรยากาศรวมๆของวันอาทิตย์ครับ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะ ด้านนู้นก็เป็นทางเข้านะรถก็เข้ามาแบบ ไม่ขาดสายนะครับ เพิ่มเติมคือตอนนี้มีช้าง มาให้นักท่องเที่ยวได้ให้อาหารกัน อยู่ด้านนี้ด้วยนะครับ ใครจะมาเที่ยวก็มาให้อาหารช้างได้นะครับผมมีบริการอยู่ด้านนี้ ในวัดเลยนะครับผม ดูครับท่านผู้ชม รถวิ่งเข้ามาลุยๆๆสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปพามา เที่ยวที่วัด ถ้ำคีรีธรรมที่กาญจนบุรีเพียงเท่านี้นะครับผม แต่วันนี้ไม่สามารถขึ้นไปบนถ้ำได้นะครับเพราะว่า ทางวัดเขาปิดถ้ำเข้าพรรษาประมาณสามเดือนนะครับ เราก็ได้ชมด้านนอกแล้วก็ไหว้ปู่ นิลกาฬนาคราชนะครับผม